สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมี นวัตกรรมตัวใหม่นะครับสำหรับวัสดุก่อสร้างมานำเสนอมาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นที่ในละแวกหมู่บ้านนี้ นะครับ สิ่งนั้นก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับจะเป็น จะเป็นบล็อกคอนกรีตนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับบล็อกแก้วนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับเป็น รูปแบบสี่เหลี่ยม นะครับแต่เป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในวงเดียวกันในสี่วงนะครับ ตัวที่สามจะเป็นวงกลมครับท่านผู้ชมครับ เป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เป็น เป็นอุปกรณ์ตกแต่งในกำแพงหรือว่าในหมู่บ้านในในบ้านนะครับ แต่ตัวนี้คือตัวที่สี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแบบนี้ตัวที่สี่ครับ บล็อกนี้จะมีขนาดเท่ากับ เท่ากับบล็อกของบล็อกแก้วนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับเป็น อุปกรณ์ตกแต่งภายในของบ้านนะครับ อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์พวกนี้ครับมีความกว้างความยาวเท่ากับยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนการผลิตเขาผลิตกันยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม สถานที่ในการผลิตนะครับเป็น เอส เอ็ม อี นะครับเป็นโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับบ้าน บ้านที่เพิ่นผลิตเอ่อ บล็อกซีเมนต์นะครับเป็นบล็อกซีเมนต์เป็นเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง เกี่ยวกับบ้านนะครับอุปกรณ์สวยงามครับเป็นอิฐบล็อกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า บ่ได้เป็นอิฐบล็อกที่เราเคยเห็นกันนะครับเป็นอิฐบล็อกลักษณะคล้ายๆกับบล็อกแก้วนะครับ คล้ายๆกับบล็อกแก้วที่ใช้ประดับบ้านนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับนี่แหละครับบ้านของเพิ่น เป็นบ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับบ้านนาดีนะครับตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับทางเข้าบ้านเพิ่นนะครับ บ้านอยู่ติดถนนครับเป็นบ้านที่เจริญนะครับของบ้านนาดีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีการพัฒนาสูงนะครับบ้านนาดี มีข้าราชการหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อครูเป็นตำรวจเป็นทหารหรือว่าเป็น ข้าราชการต่างๆนะครับมีหลายครับ นี่แหละครับเจ้าของบ้านรูปหล่อๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ครับผม
อ่า ซื้อว่านะครับไปเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ
ชื่อตั้มครับผม ชื่อตั้มครับผม
อ่าครับนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นซื้อว่าตั้มนะครับ อดีตเนี่ยเพิ่นเคยเฮ็ดงานอยู่ อ่าเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับอยู่ อ่าจังหวัดสระแก้วนะครับหรือกรุงเทพนะครับบัดนี้ เพิ่นก็มีครอบมีครัวอยู่ทาง สุรินทร์นะครับแต่ว่าบัดนี้ เพิ่นมองเห็นการไกลนะครับว่าทางนี้บ่ทันมีอาชีพแบบนี้เพิ่นก็ได้พาญาติพี่น้องของเพิ่นนะครับ เฮ็ดอาชีพนะครับเป็นอาชีพเขาเอิ้นว่านะครับตั้ม
เป็น อิฐบล็อกช่องลมครับ
อิฐบล็อกช่องลมนะครับท่านผู้ชมครับ
อิฐบล็อกช่องลมลายตกแต่งตกแต่ง
อ่า ครับ
ลายโมเดิร์นครับ
อ๋อ
เป็นแบบสมัยใหม่ครับ
ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมรูปหล่อหน้าตาดีเราแล้วมีฝีมืออีกนะครับ เพิ่นมีกิจการหลายอย่างแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเว้าหากิจเอ่อกิจการเพิ่นนะเฮาสิเว้าหาเฉพาะตัวนี้เพราะว่า สิให้เพิ่นพาเบิ่งตัวนี้อันนี้คือที่สำเร็จแล้วบ่ครับ
นั่นครับ
อ่ามีมีจักชนิดครับที่ตั้มเฮ็ดไว้อยู่ตอนเนี้ยนะตอน
มันจะมีสี่สี่ลายครับ
สี่ลายว่าติครับ
มีมีลายไอ้สามเหลี่ยมลายสี่เหลี่ยมลาย
อ่า
กลม แล้วก็ลายสี่เหลี่ยมน้อยครับตอนนี้มีสี่ลาย
อืม อ่าตัวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นลายหยังครับ
เป็นลายสามเหลี่ยมครับ
ลายสามเหลี่ยมอ่ะยกโชว์หน่อย นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นลายสามเหลี่ยมนะครับ นะครับเฒ่าแก่ตั้มนะครับเป็นคิดค้นขึ้นมาเป็นเฮ็ด สรรหามาเฮ็ดนะครับแล้วก็พาน้องพานุ่งเพิ่นเฮ็ดครับ บัดที่นี่อ่ะอันนี้ลายสามเหลี่ยมนะครับ ขนาดความกว้างเท่าไหร่ครับตั้ม
ยี่สิบคูณยี่สิบครับ
ยี่สิบคูณสิบเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ยี่สิบคูณยี่สิบครับ
อ่ายี่สิบคูณยี่สิบเซนครับอ่า แล้ว
แล้วแล้วก็ลายสี่เหลี่ยม นี่จะเป็นสี่เหลี่ยม
อ่าครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นลายสี่เหลี่ยมนะครับ ความกว้างยาวเท่ากันบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ครับโอเคครับ
ยี่สิบคูณยี่สิบ
ไปลายต่อไปเลยครับ
ลายกลม
อ่านี่เป็นลายกลมครับท่านผู้ชมครับ ลายกลมครับขนาดทอกันนะครับยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านบ่ครับตัวเนี้ย
เป็นช่องลมครับ
อืม
ช่องลม
ให้ว่าเฮาใส่ ในเรือนเฮาก็ได้เราเฮาใส่ในอ่ากำแพงก็ได้บ่ครับ
กำแพงก็ได้ครับผม
ครับอันนี้คือตัวที่สามครับตัวที่สี่นะครับ
ตัวที่สี่จะเป็น สี่เหลี่ยมเล็ก แต่มันอยู่ข้างใน
ครับ
ก็ดูตัวไหนครับเพิ่งมาใหม่ครับ
เอ่อ อ่านี่ครับ
สี่เหลี่ยมเล็ก
อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่สี่เหลี่ยม
นี่ครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมน้อยเป็นสี่เหลี่ยมน้อยอยู่ในวงของสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ ตอนนี้มีจักมีจักรูปมีจักรูปแบบครับอย่างที่เห็นอยู่
มีสี่ครับ
มีสี่รูปแบบแต่ว่าอนาคตก็คือสิมีเพิ่มกันอีกนะครับ อ่า ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่อยู่ภาคกลางนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งผลิต บล็อกช่องลมนะครับเป็นบล็อกซีเมนต์นะครับลักษณะคล้ายๆกับบล็อกแก้วนะครับ ซึ่งผลิตโดยนายนายช่างตั้มนะครับเฒ่าแก่ตั้มครับบ้านนาดีนะครับ ต่อไปตั้มผ้าเบื้องขั้นตอนการผลิตนะครับเริ่มต้น นี่ไหนนะครับเริ่มต้นที่ห้อง
ก็มี ผสมปูนกับผสมทรายด้วยกันครับสองอย่าง
ครับ ให้ว่าหลังจากที่ อุปกรณ์ที่เราสร้างก็คือมีปูนกับทรายบ่ครับ
ครับผม
บัดทีนี้พอตะปูนกับทรายมาฮอดแล้วมามาลงหม่องใดครับอ่ามา
จะลงตรงนี้เลย
มาเทลง อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับทรายเพิ่นสั่งมา เพิ่นสั่งทรายมาแล้วก็ปูนนะครับ แล้วทีมงาน ก็สิเริ่ม อ่ากองเนาะครับ
ครับผม
กองทรายครับ เนี่ยเพิ่นเริ่มกองทราย
แล้วก็ผสมตามธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ใส่น้ำพอสมควรบ่ให้มัน เปียกเกินไปครับ
โอ้ใส่น้ำบ่ต้องหลาย แต่ภาษาอีสานก็พอเจาะอุจุเนาะ
ครับ
อ่า
เพราะให้มันเป็นผงๆเวลาเขาอัดเบ้ามันจั่งสิแน่น
เออ โอ้
มันเปียกเกินไปมันก็เอ่อ มันก็ติดบล็อก ถอดบ่ออก
อืมเปียกเกินอ่ะสิ อ่ะ นี่คือนี่คือวัตถุดิบที่มีมาเนาะก็คือมี มีทรายตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับมีทรายตัวนี้ อันนี้เป็นทรายมูลนะครับท่านผู้ชมครับเป็นทรายมูลนะครับบ่เป็นทรายชีครับเป็นทรายจากแม่น้ำมูลครับ แต่ว่าสิละเอียดปานใดก็ตามผมก็ต้องมา มากรองคือเก่าแล้ววัสดุตัวที่สองก็คือเป็นปูนซีเมนต์ครับปูน ปูนซีเมนต์ นกอินทรีตาเพชรนะครับเป็นปูนเทโดยตรงนะครับ นะครับมาหอดทรายมาหอดปั๊บ ทีมงานมันก็จะเริ่ม พนักงานก็จะเริ่มทำการ กองทรายนะครับหอนทรายภาษาอีสานครับหอนทราย มาที่นี่ อ่า ทางพุ่นนี่คือเริ่มจะได้ครับตั้มหลังจากที่หอนทรายเสร็จแล้วคือผสมมันบ่
ครับผสมแล้วให้เป็นผงครับ
อ่า หลังจากที่เพิ่น อ่าเสร็จแล้วนะครับเพิ่นสิผสมเป็นสินะครับ ผสมแบบนี้ครับ ผสมให้บาซ้ำนี่เลยบ่ครับ
ครับผม บ่ให้มันเปียกเกินไปบ่ให้แห้งเกินไป
อืม
คันแห้งเกินไปก็บ่ได้
โอ้ แห้งเกินก็บ่ได้เปียกเกินก็บ่ได้นะครับ
แรกๆผมก็ได้เอาปูนถิ่มบักหลาย
โอ้นะครับ
ครับ
อ่าในในช่วงที่เพิ่นลองผิดลองถูกนะครับเพิ่นได้ทิ่มปูนซีเมนต์หลายถุงด้วยกันนะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีสูตรหมดแล้วแต่ว่าในส่วนของสูตรเนี่ยผมสิบ่ไปล่วงลึกนะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคในการผลิตนะครับเพราะว่าเท่าที่เพิ่นให้เฮามาถ่ายรูปไปให้เบิ่งเนี่ยคือถือว่า ถือว่าดีดีเลิศประเสริฐศรีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสูตรเนี่ยผมสิบ่ขอก้าวก่ายเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจสูตรสนใจว่าผสมไหนให้มาติดต่อกับเพิ่นนะครับบ้านนาดีนะครับมามาคุยมาจากับเพิ่นหรือว่าอยากรับไปขายนะครับเพิ่นก็มีราคาส่งให้คือกันนะครับครับ อ่านี่ครับการผสมของเพิ่นนะครับ การผสมคือนี่เฮาเบิ่งตอนผสมแล้วนะครับตอนที่กำลังผสมนี่ ผมผมสิบ่บ่โชว์นะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคครับ สิเป็นความลับอยู่บ่ความลับบ่รู้แต่ว่าให้เกียรติเจ้าของกิจการนะครับก็คือผสมแบบนี้อันนี้ก็แล้วแล้วมั้งนะครับ
ครับผม
อันนี้คือผสมแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่มันใช้ในการผสมก็คือตัวนี้ครับเป็นโม่
โม่เล็กครับ
อ่าโม่โม่ขนาดย่อมนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ อ่าโอ้ไม่ธรรมดาครับมาที่หลังจากผสมเสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วไปขั้นตอนไหนครับตั้ม
ก็เขาเคย ใส่บล็อก ใส่บล็อกแล้วก็อัดครับ
โอ้ นี่ครับนายช่างก็มีแต่หนุ่มน้อยเด้อครับมีแต่หนุ่มน้อยทั้งนั้นเลยเป็นน้องๆน้องๆของเรานะครับ นี่ครับ อันนี้ได้เรียนรู้โดนบ่ครับตามจัง น้องๆจังเฮ็ดได้
ก็น้องเพิ่นหัวเร็วก็ บ่กี่มื้อครับ มื้อเดียวแล้วเพิ่นก็เฮ็ดได้เลยครับ
อืม
พอดีมันก็ขึ้นอยู่กับคนเพิ่นหัวเร็วเพิ่นก็เฮ็ดได้เร็ว
อืมอ๋อ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นขั้นตอนขั้นตอนแรกหลังจากที่รับวัสดุมาแล้วปั๊บมาเทลงปั๊บแผนกฮอนทรายก็จะเริ่มแผนกกองทรายนะครับเริ่ม เริ่มเริ่มฮอนทรายนะครับหรือว่า กองทรายนะครับภาษาภาคกลางนะครับ กองทรายแล้วก็พอตะกองทรายเสร็จแล้ว ก็จะทำการผสมผู้ใดผู้ผสมครับผู้เดียวกันบ่หรือว่าทั่วน้ำกันบ่เลย ตอนผสม
ไอ้สูตรผมก็สิคิดไว้ตายตัวแล้วครับ
อ่าอ๋อ
คัน คันมีน้องมาเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดต่อได้เลยครับ
โอ้ก็คือเป็นสูตรไปถ่ายแล้ว
ครับลองผิดลองถูกมาเบิดแล้ว
อ่าครับ ลองผิดลองถูกจนมาเจอเนาะ จนมาพบเจอนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อ่า วัสดุตอนนี้ตอนที่เราประกอบนะครับเป็นไม้นะครับ อืมครับ
พอดีใช้เหล็กแล้วมันเสียงดัง <laughs> ย้านข้างบ้านเพิ่น้ด่าครับ
โอ อ่าครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ คือถ้าถ้าคนที่เก่งและมีฝีมือจริงนะครับลูกคนลักษณะสิคือ ต้องให้อยู่จุดใดก็ตามครับ สามารถเฮ็ดให้เกิดอาชีพได้ อ่า ลักษณะคือเป็นก็ยังประเทศอิสราเอลนะครับประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่แห้งแล้งนะครับบ่มีน้ำมันขายนะหมู่แต่ว่าสามารถผลิตสินค้าออกมาขายชาวโลกได้ ผมได้มั่นใจว่าจังตั้มน้องตั้มนะครับคือเป็นคน อยู่ในลักษณะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือคือมีฝีมือนะครับ สามารถ อ่าเฮ็ดให้มีอาชีพเกิดขึ้นได้อยู่บ้านเจ้าของนะครับ ส่วนตลาดนะครับอนาคตนะครับก็คือผมไปซอยน้องซอยนู้นนะครับ อ่าในการ อ่ากระจายหรือว่าเป็นแผนกสื่อสารให้เป็นการกระจายสินค้าให้ไปทั่วถึงนะครับ จริงๆแล้วถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว มันดีนะครับเฮาสามารถขายได้ทั่วจังหวัดมหาสารคามก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ขายได้ครบเกือบทุกร้านนะครับ นี่ครับพอจะปั๊บผสมเสร็จแล้วปั๊บอ่า ครับก็จะออกมาแบบนี้ครับ โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เอาไปตากแดดครับ
เป็นบอกแล้วครับ โอ้ให้ว่าตอนนี้เขาบ่ได้หยิบโตมันออกดิ นะไปเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเวลามันแห้งก็นั่น
อ๋อ นี่แหละครับ ลักษณะก็คือเพิ่นจะมาตากแดดครับมัน ตากแดดต้องวางใส่อันนี้บ่ครับต้องวางใส่กระเบื้องตลอดติ
แม่นครับ
บัดนี้จักจักชั่วโมงเขาจังมายกตัวนี้ออก จักชั่วโมงเขาจังมายกตัวนี้ออกหรือว่า
ผมตากไปคืนหนึ่งครับคืนหนึ่งก็แข็งโป๊กแล้วครับ
อ๋อ เฮ้ยเก่งเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับเวลาเพิ่นเพิ่นอ่าอัดบล็อกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาใส่แผ่นกระเบื้องนะครับ แผ่นกระเบื้องแล้วก็มาวางตากแดดนะครับวางตากแดด ตั้มบอกว่าเข็มไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วก็จัง จะมาแกะออกนะครับจังมายกออกเนาะ อันนั้นก็คือตอนที่เพิ่นยกออกแล้วครับคือแข็งแรงแล้วเด้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าคือแข็งแรงนะ นะครับวางกัน บัดที่นี่ ในขั้นตอนนี้ก็คือกันบ่ครับ
ครับ
อ่าเนี่ยครับสรุปแล้วคือมี อ่า พนักงานมีสี่คนนะครับ มีสามคน
มี
ครับกับ
มีน้องอีกคนหนึ่งอยู่เพิ่นบ่มาบ่ทันได้มาครับ
โอ้ พนักงานมีสี่คนรวมกับผู้จัดการ ของ อ่าโรงงานนี่คนหนึ่งนะครับเป็นเป็นห้าคนนะครับตั้มเหมือนบ่ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการตอนการอัดคือกันบ่เนี่ย
แม่น
ครับครับเรื่องเราเฮ็ด
ผมมีคนตอบสี่คนครับ
โอ้
แต่มื้อนี้น้องเขาเอ่ออาจจะบ่สบายนะ เมื่อวานมันร้อน
งานอยู่ ร้อนครับร้อน นี่ครับท่านผู้ชมครับ พอดันปุ๊บพอจิกปั๊มนะครับ ปั๊มปั๊บ หมุนออกครับ โอ้ แต่ว่าบางแบบก็คือถอดออกง่ายนะบางแบบก็ถอดออกง่ายๆนะอาจจะเกิด
คันตอกแน่นมันก็สิดึงออกยากครับ
อ๋อ นะครับท่านผู้ชม
ตอกบ่แน่นมันก็ดึงออกง่าย
อืม อืม
นี่เราตอกเราเป็นช่าง ก่อสร้าง
อืม
เราเป็นนายช่าง
ครับ แต่ก่อนเพิ่นเป็นไปหารับรับเอ่อเหมางานงานนี่เห็นบ่
ครับ
โอ้นะครับเดี๋ยวนะครับโชว์จักหน่อยนะครับโชว์ใส่กล่องจักหน่อยนะ โอ้ยผมเคยเห็นเค้กวันเกิดนะ ลักษณะคือเค้กวันเกิดครับพี่น้องครับ โอ้มาทำมาวาง นี่ครับมาวางวางคนละจุดครับ วางคนละจุดนะครับคืนหนึ่งจังมายกออกครับ อุ้ยคือจังเค้กวันเกิดเลยครับพี่น้องครับ
ขอฝากเพจติดตามด้วยนะครับเพจ เค ดี Box อิฐบล็อกช่องลมครับ อิฐบล็อกช่องลม
เอาเอาภาพ ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากเพจไปแล้วนะครับฝากติดตามเพจของเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นขายในทางนี้เป็นหลักที่กันนะครับเจ้าพ่อออนไลน์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับคนหน้าตาหล่อๆคนมีฝีมือเก่งๆใช่หรอครับ คนดีคนเก่งของบ้านนาดีครับ อ่าฝากหยังกับพี่น้องบ่ครับมีหยังฝากบ่
ขอ ติดตามนั้นนะครับครับผมขอมาเบิ้งได้ครับ
ครับ ครับ โอเคครับครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่แหละครับก็คือนายช่างใหญ่ของเฮานะครับเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการนะครับบ่เป็นช่างช่างครับเป็นระดับ engineer นะครับเป็นระดับวิศวกรที่พาน้องพาหนุ่มเฮ็ด ให้เกิดโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาได้นะครับเป็นลักษณะคือเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม บี ครับ ตั้มมีหยังอยากฝากกับพี่น้องที่เพิ่นกำลังชมอยู่บ่ครับ
ครับขอฝากบล็อกบล็อกช่องลมตกแต่งลายโมเดิร์นหน่อยนะครับไอ้พิกัดบ้านนาดีครับผม บ้านนาดีตำบลบรบืออำเภอบรบือครับ
อ่าสมมุติว่า ผู้ใดเพิ่นอยากได้ความรู้มาปรึกษาอยากไปอยู่อุดรอยากไปอยู่อ่าเชียงใหม่เชียงรายก็ได้อยู่บ่ครับ ครับปรึกษาได้ว่าติ
ปรึกษาได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มันนั่นยังบ่ทันได้ลงตัวปานใดก็เลยยัง
ครับ อ่า
แนะนำยังบ่ได้เต็มเต็มร้อยจังซี่นะครับ
อ่า ครับแต่ว่า
แต่ว่ามาเบิ่งได้ครับ
อ่าโอ้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับนายช่างตั้มนะครับเอ่อผู้จัดการตั้มนะครับผมนายช่างครับเป็นระดับวิศวกรนะครับได้ไอเดียมาแล้วก็มาพาน้องพาน้องเฮ็ดอยู่บ้านนาดีครับที่เราบอกมาครับเป็นบ้านนาดีตำบล บรบือครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับอ่าเดี๋ยว ผมเสียเบอร์โทรเพิ่นขึ้นไว้ใน YouTube พร้อม สนใจนะครับสนใจอยากปรึกษาอยากนำไปขายก็สามารถติดต่อกับเพิ่นได้นะครับ อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ภาคอีสานของเราหรือภาคกลางหรือภาคเหนือภาคใต้กำลังชมอยู่ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่รับชมนะครับท่านใดที่ แวะเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับในช่อง YouTube ของเนียมสีสังครับสวัสดีครับ